สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการบันทึกการจ่ายยาเสริมธาตุเหล็ก FBC นะคะ ในสตรีกลุ่มอายุ สิบสาม ปีถึง สี่สิบห้า ปีค่ะ โดยใช้โปรแกรม JHCIS แล้วก็โปรแกรม ECLAIM ค่ะ สามารถเคลมเงินได้เคสละ แปดสิบ บาทค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาบันทึกในโปรแกรม JHCIS ก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราเลือกชื่อผู้รับบริการขึ้นมาแล้ว เปิดหน้าให้บริการขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็มาลงอาการสำคัญ การสำคัญก็คือ เราจะเขียนว่าหญิงวัยเจริญพันธุ์เข้าโครงการหญิงไทยแก้มแดงนะคะ ไม่ซีด รับยาเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิกค่ะ แล้วก็ในช่องให้สุขศึกษานะคะ สุขศึกษาเราก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับวิธีการรับประทานยาที่ถูกต้อง แล้วก็ผลข้างเคียงของยา FBC ค่ะ ในหน้านี้ค่ะให้เราบันทึกสัญญาณชีพลงให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงด้วยค่ะ ในหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นหน้าของคำวินิจฉัยจ่ายยาแล้วก็เวชภัณฑ์นะคะ หน้านี้ค่ะอาอาการสำคัญก็จะขึ้นมาให้เลยค่ะ เพราะว่าเราลงในหน้าแรกไปแล้วนะคะ สัญญาณชีพน้ำหนักก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ ให้เราวินิจฉัยเป็น แซด สิบสามจุดศูนย์ เลยค่ะ ส่วนตรงยาและเวชภัณฑ์นะคะ ให้เราใส่เป็นค่าบริการคัดกรองโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็มี folic acid และ FBC ค่ะ อันนี้เราจะให้ ห้าสิบสอง เม็ดนะคะ ก็คือจะให้คนไข้กินเป็นสัปดาห์ละ หนึ่ง เม็ดนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง ก่อนอาหารเช้านะคะ สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะจ่ายยาคนหนึ่งได้นี่ก็คือ หนึ่ง คน หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็จะเคลมได้ทั้งหมด แปดสิบ บาทต่อเคสต่อครั้งค่ะ หลังจากที่เราลงข้อมูลใน JHCIS เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงในโปรแกรม ECLAIM อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม ECLAIM นะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าข้อมูลทั่วไปค่ะ ข้อมูลทั่วไปเราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่หมายเลข Authent Code แล้วก็กำหนดวันและเวลาที่มารับบริการให้ครบถ้วนเลยนะคะ ในหน้านี้ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมหมายเลข Authent Code นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้า เอฟ สอง ค่ะ ส่วนหน้า เอฟ สอง จะเป็นหน้าให้คำวินิจฉัยนะคะ รหัสก็เป็น แซด หนึ่งสามศูนย์ ค่ะ
รหัสแพทย์ผู้รักษาเราจะใช้เป็นชื่อของพยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่รพสตค่ะ ส่วนรหัสแผนกที่รับบริการของเราก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิค่ะ เพราะเราอยู่ที่รพสตนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าให้บริการเป็นหน้า เอฟ หก นะคะ หน้านี้จะสำคัญมากค่ะ กลุ่มรายการเราจะใส่เป็นเฟอโรโฟริกนะคะ ส่วนรายการเราจะใช้เป็นรหัส หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าบริการยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนะคะ ในราคา แปดสิบ บาทค่ะ หน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าของค่ารักษาพยาบาลนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้เลยค่ะว่าเคสที่เราคีย์ไปนี้เราได้เงินค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเคสนี้ก็คือจะได้ แปดสิบ บาทค่ะ ค่ะสำหรับการคีย์ให้บริการยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ทั้งให้บริการใน JHCIS แล้วก็ในโปรแกรม ECLAIM นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้ามีสอบถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ